ขอบสนาม TOP 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ลูกยิงเผ็ดสัตว์จัดว่าเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพประจำพรีเมียร์ลีก week 2อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับอันดับ 10 ตีรถเปล่าวิ่งยาวจากบางบ่อท่อไทเทเนียมเยี่ยมจัดซัดมา104ติดตีดีไม่มีดิ้นก่อนสิ้นใจไหลให้ตีสอนย้อนสอนผ่านดากถากหำถลำเข้าไปครับดูครับวิ่งอย่างเดียวไม่เลี้ยวไม่รีบไหวพริบเยี่ยมเปี่ยมน้ำใจไม่ยิงเองเล็งไม่ถนัดต้องให้อาตีมาซัดจบงาน อันดับ 9 นี่ก็กดเกียร์ 5 มาทางด่วนใครชวนก็ไม่จอดวิ่งหยอดเข้ากลางพางวาง skill ชิวจัดก่อนงัดออกซอยเพื่อนคอยปิดงานจัดการซัดจอจอโกด่าเช็ดพ่อใครจะไปรับวะลูอีกทีครับมากันเป็นแผงคิดแซงจ่าเตรียมใบสั่งต้องออกมายังจุดปลอดด่านนายทวารเหวอเจอช็อตนี้มี 20 มือยังไม่รู้จะหืออืออย่างไร อันดับ 8 มาดูความกดดัน press กระชั้นไม่ทันตั้งตัวมัวแต่จะเปิดเสือเกิดเหตุสลดหมดความหวังนั่งน้ำตารินข้าวปลาไม่กินต้องรินเหล้าขาวแดกเลยดูครับแค่เคลียร์ก็จบเสือกตบออกวิ่งแล้วซิ่งช้าเขาไวกว่าข้าไปแดกแหวกไปยิงโหดจริงวิกนี้อาตีเหมา2อันดับ อันดับ 7 เสด็จมาซ้ายเตรียมจะให้เพื่อนวิ่งเลื่อนไปรอตบกะจบงานจัดการไหลเรียนเบียดย่าขวาเต็มข้อล่อเต็มเป่าโกโดดว่าวได้แค่เอาท่าเท่ครับดูอีกทีครับซ้อมดีลมได้จ่ายเด็ดเล็ดมาถึงชาวเก๋าจัดซัดไม่ต้องจับโกไม่ต้องรับไม่ต้องพากแล้วครับไปอันดับต่อไป อันดับ 6 เคาะชิงวิ่งเจาะล้อจากขวาหาทำเลหมอเจาะไม่ไหวเจอไล่แต่ใจหมาไม่ลาไม่หนี3ชีวีเอาไม่อยู่แล้วจู่ๆพี่แกเปรี้ยงบอลเฉียงเช็ดขานายทวารร้องเช็ดแค่เลยดูครับเอเวอร์ตันตกชั้นแน่แค่2นัดเจอซัดไป7เบ็ดเสร็จยังยิงไม่ได้ตายอนาถมีโอกาสได้แชมป์เลยครับแชมเปี้ยนชิพนะ อันดับ 5 มาที่แมตช์เรือใบไหวพริบไวจัดงั้นหลบโกให้ดูโง่เง่าก่อนยิงเข้าแบบง่ายบอกเหมือนนายอยู่ปีหนึ่งแล้วพวกมึงนี่อนุบาล4นี่ครับมีโกไว้ทำไมมือไม่ใช้ไล่กระชาหาบอลไม่เจอเหวอแดกหน้าแตกสัตว์กะจะงัดรุ่นใหญ่เจอใส่ไปดอกพี่เอสบอกเชฟออนอยู่ อันดับ 4 มาที่หงแดงวิ่งแซงโล่งกว้างทางมันเปิดเกิดอยากจะวิ่งซิ่งมาเต็มที่ก่อนจะขยี้ซ้ายตะข่ายแทบปลิวทั้งแอนฟิลด์นี่เฮลั่นเลยดูครับ counter attack แหวกสวนกลับปรับตัวไม่ทันพี่ท่านมาเร็วเป็นเปลวเพลิงกระเจิงสิพี่ยิงแบบนี้เรียกว่าคม อันดับ 3 วกมาที่พี่โหดไปโกรธใครไม่รู้จู่ๆก็เสียบเสาเข้ามิดด้าไม่ถามพี่โกเชดโดนิ่งจัดซัดเสียบเสาใครจะไปเก่าเท่าพี่เขาครับเนี่ยดูครับเหมือนเป็นเรื่องง่ายใครๆก็ทำได้จากที่บ้านเคลียร์กันไม่ขาดเปิดโอกาสให้เชือดเลือดกระจุยไม่ต้องคุยไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเฮียอะไรทั้งนั้น อันดับ 2 กลับมาพี่สิงห์ยิงเยอะสะเอะโล่งเจอลูกโค้งเหมือนโกงค่าเคิร์ฟเหมือนจะเนิบแต่หนักกระอักปอดจอดไม่ต้องขับโดนไปหนักอยู่ครับ6 เมตรดูห้ากองหลังน้อยคอยแต่จะบุกเจอรุกคืนยืนกันไม่ทันมากันเหมือนน้ำเหนือขนมาทั้งเครือก็ต้านไม่อยู่ อันดับ 1 เปิดมุมมาเหมือนว่าไม่มีอะไรเคลียร์ไปน่าจะจบเสือกจะคบต่อเจอล่อซื้อร้องไห้ฮือกันทั้งโลกเจอพี่โหนกมงส่งผีแพ้แม่ร้องไห้บอกอายเพื่อนฟอร์มเขาเถื่อนชนะกันหมดนะดูครับแทนที่จะจบเจ้าเดี๋ยวเรื่องเล่าแม่งไม่พีคเจอฉีกมาโขกกะโหลกแทบร้าววิ่งยาวไปดีใจบอกก็ไม่ได้อะไรนี่หว่าแมนยูอ่ะกระจอกและนี่คือขอบสนาม TOP10 หากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามด้วยนะครับและกลับมาพบกับขอบสนาม TOP10 ได้ใหม่ทุกวันศุกร์ 11 โมงขอบคุณ True Vision ด้วยนะครับ